大家好，今天我们来学习中文吧。สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันเถอะค่ะ เย้ วันนี้นะคะก็พบกับเหล่าชื่อฝนคนเดิมนะคะ ที่จะมาสอนภาษาจีนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามของโรงเรียนสมฤดีสมุทรสาครกันเลยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้เหล่าชื่อจะมีอะไรมาสอนนักเรียนเนี่ย ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
บทที่หนึ่งที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องสวัสดี บทที่หนึ่งภาษาจีนอ่านว่า ตี้อีเคอ ตี้อีเคอแปลว่าบทที่หนึ่ง หนีห่าวแปลว่าสวัสดีนะคะ บทที่หนึ่งของเราก็จะเป็น เรื่องสวัสดีนะคะ เรามาดูคำศัพท์คำแรกของบทเรียนนี้กันนะคะ คำศัพท์บทเรียนคำที่หนึ่ง คำนี้ หนี หนี หนีแปลว่าคุณ หรือแปลว่าเธอก็ได้นะคะ คำนี้อ่านว่า หนี แปลว่าคุณ หรือแปลว่าเธอก็ได้นะคะ ต่อไปคำที่สอง คำที่สองอ่านว่า how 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 แปลว่าดี how แปลว่าดี นะคะ ต่อไปคำที่สาม คำนี้ เราจะเอาสองคำแรกที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้ มารวมกัน มันก็จะอ่านได้ว่าหนีห่าว หนีห่าว พอสองคำนี้มารวมกันแล้วหนีห่าวจะแปลว่าสวัสดี สวัสดีนะคะ หนีห่าวแปลว่าสวัสดี ต่อไปคำนี้ อ่านว่ามา มา มาแปลว่าไหม ไหม นะคะ เป็นแบบ ประโยคคำถามนะคะ ใส่ไว้หลังท้ายประโยคเลย ใส่ไว้ท้ายประโยค นะคะ ก็จะแปลว่าไหมนะคะ ไหม ไหม อย่างเงี้ยนะ ต่อไปคำต่อไป อ่ะคำนี้ วอ คำนี้อ่านว่า วอ วอ แปลว่าฉัน วอ แปลว่าฉัน คำต่อไปนะคะ คำนี้ เหิน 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 แปลว่า มาก เหิน แปลว่า มากนะคะ ต่อไปคำนี้ คำสุดท้ายคำว่า ปู้ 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 แปลว่า ไม่ ปู้ แปลว่า ไม่ นะคะ อ่ะ เรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่ง ทบทวนการอ่านคำศัพท์อีกทีหนึ่ง คำที่หนึ่ง คำนี้อ่านว่า นี อ่านว่า นี แปลว่า คุณ หรือเธอก็ได้นะคะ คำที่สอง how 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 แปลว่า ดี how แปลว่า ดี คำที่สาม อ่านว่า หนีหาว หนีหาว แปลว่า สวัสดี แปลว่า สวัสดี มา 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 แปลว่า ไหม ไหม นะคะ คำต่อไปคำว่า วอ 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 แปลว่า ฉัน วอ แปลว่า ฉัน ตัวต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า เหิน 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 แปลว่า มาก เหิน แปลว่า มาก นะคะ คำสุดท้าย คำว่า ปู้ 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 แปลว่า ไม่ ปู้ แปลว่า ไม่ นะคะ อ่ะ คำศัพท์บทเรียนเราจบกันไปแล้ว ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูวิธีการเขียนตัวอักษรภาษาจีนของคำศัพท์บทเรียนของเรานะคะ ตัวแรกของเราก็คือคำว่า หนี่ หนี่นะคะ หนี่ หนี่ แปลว่า แปลว่าคุณ หรือแปลว่าเธอก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเขียนกัน วิธีการเขียน วิธีการเขียนนะคะ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด อ่า มีทั้งหมดเจ็ดขีดนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดขีด อ่ะ เราซื้อทวนใหม่ คำว่าหนีที่แปลว่าคุณหรือแปลว่าเธอเนี่ย มีทั้งหมดเจ็ดขีด ขีดที่หนึ่ง ขีดอย่างนี้ ขีดแบบลากตวัดตวัดเฉียงเฉียงลงมาหน่อยนะคะ ขีดที่สอง ลากตรง อ่ะ เอาใหม่ ลากตรง ลากตรงลงมานะคะ ลากตรง ขีดที่สาม ตวัดเหมือนขีดแรกแต่ว่าจะสั้นกว่านะคะ ขีดที่สี่ ลากแนวนอน แล้วก็ตวัด ไม่ใช่ตวัดสิ ลากลงมาแบบเฉียงเฉียงนะคะ ต่อไป ขีดที่ห้า ลากตรงลงมาตรงกลางนี้ แล้วก็ลากขึ้นข้างบนนะคะ ตวัดขึ้นนิดนึง ต่อไปขีดที่หก ขีดที่หกอย่างนี้นะคะ ก็คือคล้ายๆขีดแรก แต่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้ ขีดที่เจ็ด ลากขึ้นไปอย่างนี้นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดขีด เจ็ดขีดนะคะ ต่อไป คำว่าหนีไปแล้ว ต่อไปคำว่า ห่าว คำว่าห่าว คำว่าห่าวใช่ไหม คำที่สอง คำว่าห่าว คำว่า ห่าว ห่าว ห่าวนะคะ คำว่าห่าวแปลว่าอะไรเอ่ย จำได้ไหม คำว่าห่าวแปลว่า ดี คำว่าห่าวแปลว่าดี มา เรามาดู เรามาดูวิธีการเขียนคำว่าห่าวที่แปลว่าดีกันนะคะ ห่าว เขียนยังไง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่หนึ่งนะคะ เออ ขีดที่หนึ่ง เออ ขีดที่หนึ่งนะคะ เอาใหม่ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่หนึ่ง โอเค ขีดที่สอง อย่างนี้ ขีดที่สาม อย่างนี้ ขีดที่สี่ อย่างนี้นะคะ ขีดที่สี่ อย่างนี้ ขีดที่ห้า ขีดที่หก อ่า นี่นะคะ มีทั้งหมดหกขีด มีทั้งหมดหกขีด เอาใหม่ เอาใหม่ ทวนใหม่ ทวนใหม่ how นะคะ วิธีการเขียน ลากเป็นหัวปลา นะคะ ลากเป็นหัวปลาก่อน แล้วก็ขีดที่สองก็คือตวัดลงมาอย่างนี้นะคะ ขีดที่สามจะเป็นลากเส้นตรงแนวนอน ขีดที่สี่จะเป็นการลากเส้นตรงแนวนอนแล้วก็ตวัดลงมานะคะ ขีดที่ห้าก็จะเป็นการเชื่อมจากขีดนั้นแล้วก็ตวัดขึ้นโค้งๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องตรง ขีดที่หกจะเป็นการลากเส้นตรงแนวนอนนะคะ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะ โอเค ต่อไปคำว่าหาวไปละ คำที่หนึ่งคือหนี คำที่สองห่าว คำที่สามหนีห่าว หนีห่าวคงไม่ต้องแล้วเนาะ เพราะว่าคำว่าหนีกับคำว่าห่าวเนี่ย หนูรู้วิธีการเขียนไปแล้ว ต่อไปคำว่าวอนะคะ วอแปลว่าฉัน วอแปลว่าฉัน วิธีการเขียนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ มีอยู่เจ็ดเส้น อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเส้น แบบนี้นะคะ แบบนี้ โอเค ต่อไปวอไปแล้ว ต่อไปคำว่าเหิน คำว่าเหิน เมื่อกี้เหินแปลว่าอะไรนะ เหิน เหินแปลว่าอะไร มีใครจำได้มั่ง เหินแปลว่า มาก เหินแปลว่ามาก วิธีการเขียนคำว่าเหิน วิธีการเขียนคำว่าเหิน วิธีการเขียนคำว่าเหินนะคะ วิธีการเขียนคำว่าเหินก็จะเป็นแบบนี้ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่หนึ่งกับขีดที่สองจะยาวไม่เท่ากันนะคะ ขีดที่สาม ลากตรง ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก เอาใหม่ ขีดที่หกไม่สวยเลย ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปด ขีดที่เก้า มีทั้งหมดเก้าขีดอย่างนี้นะคะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อุ๊ย เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปด ขีดที่เก้า อ่า มีทั้งหมดเก้าขีดแบบนี้นะคะ มีทั้งหมดเก้าขีด เหินแปลว่ามาก เหินแปลว่ามาก ต่อไปคำว่าปู้ คำสุดท้ายของเรา คำว่าปู้ ปู้ ปู้นะคะ ปู้ ปู้ แปลว่า แปลว่า ไม่ ปู้ ปู้ ปู้นะ ขออภัยค่ะ ปู้ แปลว่า ไม่ ปู้ แปลว่าไม่ เนาะ ปู้ แปลว่าไม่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  นะ ปู้ แปลว่าไม่ วิธีการเขียน ขีดที่หนึ่ง ขีดแนวนอนอย่างนี้ ขีดที่สอง ตวัดจากตรงกลาง ขีดที่สาม ลากลงมา ขีดที่สี่ ตวัดขึ้นนะคะ อ่ะ เอาใหม่ ตัวนี้เขียนง่าย ตัวนี้เขียนง่าย ขีดที่หนึ่ง แนวนอน ขีดที่สอง ลากจากตรงกลางมานะคะ ขีดที่สาม ลากตรง ขีดที่สี่ ตวัดขึ้น อย่างนี้นะคะ อ่ะ มีทั้งหมด สี่ขีด คำว่าปู้ แปลว่าไม่นะคะ ก็คำศัพท์ของเราซื้อก็จะมีคำว่า นี ที่แปลว่าดี เอ้ย ที่แปลว่าคุณ หรือแปลว่าเธอ คำว่า ห่าว ที่แปลว่าดี วอ แปลว่าฉัน เหิน แปลว่ามาก ปู้ แปลว่าไม่ นะคะ ก็จะมีวิธีการเขียนทั้งหมดเท่านี้ ส่วนการบ้านของเราซื้อ เราซื้อจะให้เขียนตามลำดับขีด ที่เราซื้อได้สอนวิธีการเขียนไปนะคะ ที่เราซื้อได้สอนวิธีการเขียนอันนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะมีตัวอย่างงาน แล้วถ่ายงานให้นักเรียนได้ดูนะคะ แล้วก็ทำตาม อ่ะ สำหรับวันนี้ การเรียนการสอนของเราก็จบแต่เพียงเท่าเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องของรูปประโยคกันนะ เรื่องของบทสนทนาเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน